อ่ะวันนี้ได้มีโอกาสนะครับ มีคนเอาสกูตเตอร์คันนี้มาซ่อมนะครับ คือซื้อแบตไปเนาะ อยู่พิษณุโลกห่างจากผม สองร้อยกิโลนะครับ ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ ความจริงต้อง ความจริงเขาทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า โห แปลงมาเยอะมากครับ ก็คือผมเพิ่งเจอครับเส้นผมบังภูเขามากก็คือ เปิดสวิตช์ติดทุกอย่างนะครับ แต่บิดคันเร่งไม่ได้นะครับ เช็คไฟก่อนอื่นนะครับ ถ้าอย่างกรณีในนี้นี้นะครับ จะเพิ่งเช็คอื่นนะครับ ถอดรอยเบรก เบรกออกออกก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าสายเบรกสายไหนเลยแต่ แต่นี่ไม่ได้เป็นที่เบรกนะครับ ก็คือเบรกไม่ได้ค้าง ผมเช็คว่าเปิดกุญแจแล้ว รีโมทคอนโทรลด้วย รีโมทคอนโทรลครับ มันดังสเต็ปเดียว ก็คือมันไม่มีเสียงปลดล็อกนะครับ แสดงว่ากล่องมันไม่สามารถทำงานได้นะ พอ พอมันไม่สามารถทำงานได้เรามาเช็คที่คันเร่งนะครับ ไม่มีไฟออกมานะครับ ก็ไล่ไปพักหนึ่งครับ ทุกอย่างต่อก็น่าจะครบนะครับ แต่มิเตอร์ไล่ไปนะครับ ไปเจอจุดที่เป็นสายรีโมทเนาะ สายสวิตช์ ก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ว่าตรงนี้ก็มีตัดตรงนี้ไม่มี เอ๊ะ วัดข้างในก็หลุดแล้ว วัดข้างในก็ อันนี้ผมตัดออกไปแล้วนะครับ วัดข้างในตรงนี้เนาะ มันจ้ำกันตรงนี้อยู่ ก็ปกติ ก็เลยรื้อกล่องนะครับ รื้อกล่องมาวัดสายรีโมท เพราะว่าบวกลบตรงนี้ไฟก็มาเนาะ ก็เลยรื้อสายรีโมท สายรีโมท สายที่เปิดสวิตช์อะนะ ที่เป็นสีแดง เขาแปลงมาแล้วก็คือ มิเตอร์จิ้มเข้าไปข้างในนี่ จิ้มตรงปลายสายนี่ครับ ตอนที่ยังไม่ได้ตัดนะ นี่ มาไม่ถึงครับ เออ มาไม่ถึงตรงนี้ ก็เลยสันนิษฐานว่าสายรีโมทนี่ขาดประมาณนี้ครับ อาการเผื่อใครเจออาการคล้ายแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เลยตัดไอ้ตัวนี้ออกครับ เพราะว่าน่าจะเกิดสนิมครับ จอดไว้นาน ที่เขาย้ำไว้นะครับ ขาดข้างในเลย ขาดตรงขั้วนี่โห หาเจอยากมากครับ ไม่แกะกล่องก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าวัดตรงขั้วก็ไฟก็มาเนาะ ปกติ ก็เลยตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็บันทึกวิดีโอไว้ลงช่องไว้นะครับ ให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ คนที่เจอปัญหาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับ อย่างน้อยนะครับ กล่องนะครับ จะดีไม่ดี จะเช็คอย่างอื่นได้กล่องต้องไฟ ไฟเลี้ยงคันเร่งต้องมานะครับ ห้าโวลต์นะครับ จิ้มแดงกับดำต้องได้ ห้าโวลต์ ถ้าคันเร่งเสียไม่เสียเราก็รัดสีแดงกับเขียวครับ สีแดงกับเขียวล้อก็จะหมุนความเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ครับ ต้องไฟต้องมาก่อนครับ แสดงว่าถ้าไฟ ห้าโวลต์ไม่มากล่องไม่ทำงานครับ กล่องอาจจะเสียหรือเป็นที่จุดอื่นนะครับ เช่นแบบนี้เส้นผมบังภูเขามากเลย โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ